ไม่ว่าใครก็ต้องเคยรู้สึกพ่ายแพ้ สิ้นหวังหรือโศกเศร้า แต่คุณรู้ไหมว่าเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ในสามก๊กก็เคยผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดมาแล้ว วันนี้เราจะมาดู สาม วิธีจิตวิทยาที่พวกเขาใช้เอาชนะใจตัวเองในยามที่รู้สึกแย่ที่สุด หนึ่ง. วิธีของเล่าปี่เปลี่ยนความเศร้าให้เป็นพลัง ตอนที่เล่าปี่พ่ายแพ้ในศึกอิเหลง จนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว เขารู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย แต่แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้า เขาใช้ลมหายใจสุดท้าย ฝากฝังบ้านเมืองไว้กับขงเบ้ง นี่คือการเปลี่ยนความล้มเหลวส่วนตัว ให้กลายเป็นความรับผิดชอบเพื่อส่วนรวม สอง. วิธีของโจโฉ หัวเราะให้ความผิดพลาด ตอนหนีตายจากศึกผาแดง โจโฉกลับหัวเราะเยาะศัตรูและตัวเอง นี่ไม่ใช่ความบ้า แต่มันคือจิตวิทยา เขาใช้เสียงหัวเราะเพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดทันที และไม่ยอมให้ความพ่ายแพ้มาทำลายสภาพจิตใจของเขา และนี่คือวิธีที่ทรงพลังที่สุด วิธีของสุหมาอี้ ใช้ความสงบเอาชนะทุกสิ่ง ไม่ว่าจะถูกขงเบ้งส่งชุดสตรีมาหยามศักดิ์ศรี หรือถูกปลดจากตำแหน่งจนต้องแกล้งป่วย สุมาอี้ไม่เคยปล่อยให้อารมณ์ด้านลบมาควบคุมเขา เขายอมรับความรู้สึกแย่แต่ไม่ตอบโต้ เขาใช้ความอดทน รอคอยจนเมฆหมอกร้ายผ่านไป และคว้าชัยชนะในท้ายที่สุด เปลี่ยนความเศร้าให้เป็นพลัง หัวเราะให้ความผิดพลาด และใช้ความสงบเอาชนะ สามก๊กสอนเราว่า การพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่การยอมแพ้ทางใจเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ เมื่อคุณรู้สึกแย่ คุณใช้วิธีไหนในการเอาชนะใจตัวเอง คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ